วัสดีครับผมช่างแม็กจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่อง HP Laptop 15s นะครับ ตัวนี้เมนบอร์ดเสียนะครับ มาด้วยอาการเปิดไม่ติด ตอนนี้ผมก็ทำการซ่อมเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้จอเสียมาด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจอใหม่ด้วยนี่ resolution ให้เหมือนเดิม เดี๋ยวลองเข้าเบราว์เซอร์ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็เชื่อมอินเทอร์เน็ตไปเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อินเทอร์เน็ตใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับ ลอง test เสียงดู ใสแจ๋วเหมือนเดิมครับผมใช้งานได้ปกติ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจ ต่อเดี๋ยวผมขอปิดเสียงกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะ ซ่อม notebook macbook iPhone นะครับ iPad ติดต่อที่เพจ Smile IT Service ได้เลยนะครับ ทางเราก็มี สาขาให้บริการถึง 8 สาขานะครับ ตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ